สวัสดีครับ มาอยู่ในเรื่องของการนำความรู้เกี่ยวกับจำนวนจริงไปใช้ในชีวิตจริงนะครับ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ป้ายจราจรรูปวงกลมอันหนึ่ง มีพื้นที่เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย ตารางเซนติเมตร ป้ายจราจรนี้มีรัศมียาวประมาณกี่เซนติเมตร เมื่อกำหนดให้ค่าพายนะครับ ประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะนะครับ ข้อนี้นะครับเด็กๆต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับการหาพื้นที่ของรูปวงกลมนะครับ พื้นที่ของรูปวงกลมนะ เริ่มจากสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนเลยครับ วิธีทำโจทย์ให้ข้อมูลอะไรมาครับ ให้ข้อมูลพื้นที่มาใช่ไหมครับ ให้ข้อมูลพื้นที่มาว่าใช้พื้นที่รูปวงกลมรูปนี้มีพื้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย ตารางเซนติเมตรนะครับ โจทย์ต้องการถามหารัศมีว่ายาวประมาณเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นครับคุณครูขอกำหนดตัวแปรก่อนนะครับ ให้ R แทนรัศมีของวงกลมนะครับ ถามว่าทำไมใช้ R ครับ เพราะว่าใช้ความรู้เดิมเนาะ รัศมีรัศมีเราจะใช้สัญลักษณ์ตัว R เป็นตัวแทนนะครับเนาะ และที่ข้อนี้ครับ พูดถึงเรื่องพื้นที่ถูกไหมครับ พูดถึงเรื่องพื้นที่ เพราะนั้นนักเรียนก็ต้องรู้เกี่ยวกับพื้นที่ของรูปวงกลมครับนะครับ พื้นที่ของรูปวงกลมว่ามีสูตรว่าไงเนาะ พื้นที่ของรูปวงกลมนะครับ เพราะฉะนั้นจากสูตรพื้นที่ของรูปวงกลมจำได้ไหมเอ่ยนะครับ พื้นที่รูปวงกลมเท่ากับอะไรครับ พื้นที่รูปวงกลมสูตรมันก็คือพาย r ยกกำลังสองนะครับ ก็คือพายค่าพายคูณกับค่า r ยกกำลังสองทีนี้ค่าพายเราใช้อะไร เราใช้ประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะครับ โจทย์กำหนดให้แล้ว รัศมีคือสิ่งที่เราต้องการหาถูกไหมครับ รัศมีคือสิ่งที่เราต้องการหา ส่วนพื้นที่รูปวงกลมเราทราบหรือยัง เราทราบแล้วนะครับ พื้นที่วงกลมคือ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย เพราะฉะนั้นครับเด็กๆก็สามารถทำไมได้เลย แทนค่าได้เลยครับ แทนค่าได้เลย พื้นที่ครับ พื้นที่คือ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย แทนลงไป หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย เท่ากับค่าพายนะครับ ค่าพายใช้เป็นประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นประมาณ เพราะเราไม่ได้ใช้ค่าพายที่แท้จริงนะครับค่าพายที่แท้จริง เป็นจำนวนอตรรกยะนะครับ มันเป็นทศนิยมที่ไม่มีจุดที่มันซ้ำกันเลยนะครับเนาะ ส่วน ยี่สิบสองส่วนเจ็ด อันนี้มันเป็นค่าประมาณนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราแทนค่าพายลงไป สัญลักษณ์จากเดิมที่เป็นเท่ากับก็ต้องถูกเปลี่ยนเป็นประมาณนะครับประมาณ ค่าพายแทนลงไปครับคือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด แล้วก็คูณกับ r กำลังสอง r กำลังสอง เป็นตัวแปรเขียนติดกันได้เลยนะครับเพราะนั้นครับเด็กๆก็ต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับการแก้สมการเกี่ยวกับการแก้สมการคือ ย้ายตัวเลขทั้งหมดนะครับย้ายตัวเลขทั้งหมด ไปอยู่ฝั่งเดียวกันให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเหลือเพียงตัวแปรอย่างเดียว นะครับให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเหลือเพียงตัวแปรอย่างเดียว เพื่อความคุ้นเคยในการทำนะครับคุณครูขอใช้สมบัติสมมาตรคือสลับกันซ้ายขวานะครับเพื่อให้ เพื่อให้อะไรครับเพื่อให้ตัวแปรอยู่ซ้ายมือ นะครับสลับกันเลยเนาะสลับกันเลยนะครับก็เป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ด r กำลังสอง ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย แล้วก็ทำไมครับดำเนินการย้ายข้างได้เลยครับดำเนินการย้ายข้างได้เลย เวลาย้ายก็ค่อยย้ายยี่สิบสองส่วนเจ็ดเนี่ยยี่สิบสองส่วนเจ็ดให้หนูมองว่า มันคือยี่สิบสอง คูณอยู่กับ r กำลังสองแล้วมีเจ็ดหารอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาย้ายก็ค่อยๆย้ายไปครับค่อยๆย้ายไป นะครับค่อยๆย้ายไปจากเดิมก่อนตัวหารเจ็ดมันหารอยู่ใช่ไหมครับ เจ็ดมันหารอยู่อยู่ด้านล่างเนี้ยเจ็ดมันหารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณ ฝั่งซ้ายก็เป็น ยี่สิบสอง r กำลังสองประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย คูณเจ็ด คุณครูยังไม่คูณนะครับขอคาไว้แบบนี้นะครับเพื่อมันจะตัดทอนได้นะ ทีนี้ครับ ทีนี้ครับยี่สิบสองคูณอยู่ย้ายไปหาร ย้ายไปหารนะครับแบบนี้เนาะ จากนั้นครับทำไงต่อนักเรียนก็แก้เพื่อหาค่า r กำลังสองมาเลยครับ มันอยู่ในรูปเศษส่วนแบบนี้นักเรียนสามารถทำไมได้นะตัดทอนเป็นยังต่ำได้ใช่ไหมครับ ตัดทอนเป็นยังต่ำนะเพราะฉะนั้นคุณครูขออนุญาตตัดทอนไปพร้อมๆกันนะครับ ยี่สิบสองกับ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย ตัดทอนกันได้ถูกไหมครับใช้แม่สองตัด นี่เป็นสิบเอ็ด ครับ แล้วก็ สอง เจ็ด สิบสี่ เหลือเศษหนึ่ง สอง เจ็ด สิบสี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ก็จะกลายเป็น r กำลังสอง ก็จะมีค่าประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย คูณ เจ็ด หารด้วย สิบเอ็ด นะเป็นแบบนี้ตัดต่อได้อีกใช่ไหมครับ สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด เจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด ก็จะกลายเป็น เจ็ดร้อย คูณกับอะไรครับ เจ็ดร้อย คูณ เจ็ด พอเป็น เจ็ดร้อย คูณ เจ็ด แบบนี้เด็กๆครับ เด็กๆ หนูจะสามารถ หนูจะสามารถหาได้แล้วว่า r กำลังสองคืออะไร นักเรียนจะคูณไปก็ได้นะครับ เพื่อให้มันเป็น สี่พันเก้าร้อย ก็ได้เนาะ แต่คุณครูใช้อาศัยความเข้าใจเกี่ยวกับ การยกกำลังสอง อาศัยความเข้าใจเกี่ยวกับการยกกำลังสอง คุณครูจะเห็นแล้วครับว่า เจ็ดร้อย อันนี้เป็น เจ็ด ครูแยกครับ ครูแยก เจ็ดร้อย ให้เป็น เจ็ด คูณ หนึ่งร้อย ครับ แล้วก็คูณ เจ็ด เห็นไหมครับ ซึ่งมี เจ็ด สองตัวที่คูณอยู่ แสดงว่ามันคือ เจ็ด กำลังสอง แล้ว มันคือ เจ็ด กำลังสอง โอเคนะครับ เจ็ด คูณ เจ็ด นี่คือ เจ็ด กำลังสอง แล้ว หนึ่งร้อย ครูมองเห็นว่าครูสามารถเปลี่ยนเป็น สิบ กำลังสองได้ สิบ กำลังสองได้นะครับ แล้วจากสมบัติเลขยกกำลัง จากสมบัติเลขยกกำลังครับ จากสมบัติเลขยกกำลัง มันยกกำลังสองแบบนี้หนูสามารถดึงตัวร่วมมันออก ดึงมันออกมาได้ครับ จากสมบัติเลขยกกำลัง ก็จะกลายเป็น เจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังสอง แบบนี้ นะครับ แสดงว่า r กำลังสองของเรา ก็จะประมาณ เจ็ดสิบ ยกกำลังสอง นะครับ เจ็ดสิบ ยกกำลังสอง อ่ะ เดี๋ยวครูเขียนไว้นะครับว่าบรรทัดนี้มาจากสมบัติเลขยกกำลัง มาจากสมบัติเลขยกกำลัง สมบัติไหนคือ a คูณ b ทั้งหมดกำลัง n สามารถเป็น a กำลัง n คูณกับ b กำลัง n ได้ นะครับ อันนี้คือ n เนาะ เป็นกำลังเหมือนกันนะครับ เอาไว้ด้านนอก แบบนี้หนูจะเห็นว่าเลขชี้กำลังเหมือนกันถูกไหมครับ เลขชี้กำลังเหมือนกัน แสดงว่าหนูสามารถจับฐานมันมาเท่ากันได้เลย แสดงว่าค่า r ของหนูคือ เจ็ดสิบ นั่นเอง นะครับ ค่า r ของหนูคือ เจ็ดสิบ เพราะฉะนั้น r ของเราก็ประมาณ เจ็ดสิบนะครับ อันนี้คือแนวคิดที่หนึ่งในการหาค่า r เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวคุณครูแบ่งให้ดูนะครับว่าจากตรงนี้ จากบรรทัดเนี้ครับ เมื่อเราได้เป็นเจ็ด เจ็ดร้อยคูณอะไรครับ เมื่อได้เป็นเจ็ดร้อยคูณเจ็ดมาแล้วเนี่ย ถ้าแบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่หนึ่งจะได้มาแบบครูนะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้คุณครูขอเขียนเป็นแบบที่หนึ่งแล้วกัน แบบที่หนึ่งในการคิดนะครับ แบบที่หนึ่งในการคิดนะครับ ถ้าแบบที่สองล่ะ แบบที่สองล่ะ อันนี้คุณครูพยายามเสนอแนวคิดหลากหลายนะครับ เพื่อให้หนูได้มองภาพออก แบบว่าถ้าไม่แยกตัวประกอบแบบนี้และจัดรูปให้อยู่ในกำลังสองเพื่อเทียบเลขชี้กำลังกัน ผมสามารถคูณเลขเลยได้ไหมครับ คุณครูสามารถทำได้ครับ หนูก็จะกลายเป็น r กำลังสองของหนู r กำลังสองของหนูก็จะกลายเป็นประมาณ สี่พันเก้าร้อย ถูกไหมนะครับ ในกรณีที่ถ้าแบบที่หนึ่งจากบรรทัดนี้ครับ จากบรรทัดนี้นะนะครับ จากบรรทัดนี้ถ้ามาแบบที่หนึ่งก็จะมาแบบนี้ครับ แต่ถ้ามาแบบที่สองก็จะมาแบบนี้ ลองดูนะนะครับ ถ้าหนูได้ว่า r กำลังสองของหนูประมาณ สี่พันเก้าร้อย นั่นหมายความว่านักเรียนก็ต้องมาคิดครับว่า นักเรียนก็มาคิดครับว่าจำนวนจริงใดครับจำนวนจริงใดที่ยกกำลังสองแล้วได้ สี่พันเก้าร้อย จำนวนจริงใดยกกำลังสองได้ สี่พันเก้าร้อย นะครับ มันก็คืออะไรนั่นแหละ มันก็คือ r ก็จะประมาณเท่าไหร่ครับ รูทอะไร สี่พันเก้าร้อย กับลบ รูท สี่พันเก้าร้อย เพราะการที่คุณครูถามมาครับว่าจำนวนจริงใดที่ยกกำลังสองมาได้ สี่พันเก้าร้อย มันตรงกับนิยามของรากที่สองถูกไหม เพราะนั้นก็จะมีรากที่เป็นบวกกับรากที่เป็นลบนะครับ ซึ่งก็คิดออกมาได้ด้วยวิธีการแยกตัวประกอบหรือใดๆก็แล้วแต่นะครับ นักเรียนไปทบทวนการหาค่ารากที่สองเนาะ หนูจะได้ออกมาเป็น เจ็ดสิบ กับลบเจ็ดสิบ ถูกไหม เพราะการหาค่ารากที่สองจะต้องได้รากที่เป็นบวกกับรากที่เป็นลบ แต่ถามว่าทำไมข้อนี้ทำไมแบบนี้ถึงตอบเป็นสองคำตอบครับ ทำไมฝั่งนี้ได้แค่เจ็ดสิบ ซึ่งมาเป็นแบบนี้ครับในการรากที่สองเนี่ยนะครับ รากที่สอง หรือหนูไม่คิดรากที่สองก็ได้ หนูมองออกว่าอะไรที่ยกกำลังสองได้ สี่พันเก้าร้อย คือ เจ็ดสิบ กับลบเจ็ดสิบ เลยก็ได้นะครับ ที่ออกมาเป็นสองคำตอบแบบนี้เพราะเราใช้บทนิยามของรากที่สอง แต่นักเรียนอย่าลืมพิจารณาครับว่า r ของเราเป็นอะไรครับ r ของเราเป็นแต่ r แทนอะไรครับ แทนรัศมี R แทนรัศมี ซึ่งรัศมีเป็นความยาวถูกไหมครับมันเป็นความยาวเพราะนั้นความยาวติดลบได้ไหม ไม่ได้นะครับไม่ได้เพราะฉะนั้น ถ้า R เป็นรัศมีเนี่ยมันแทนถึงความยาว แสดงว่า R สามารถตอบได้เพียงค่าเดียวครับค่าที่เป็นบวกเนาะในทางคำนวณโอเคแหละว่ารากที่สองเราหามาได้เนี่ยมีทั้งสองค่าคือบวกกับลบ นะครับแต่ตัวแปรที่เรากำหนดหรือสิ่งที่เราต้องการหาสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ R ของเราเนี่ยมันคือรัศมี ซึ่งรัศมีเป็นความยาวถูกไหมครับ เนาะเพราะฉะนั้นความยาวติดลบไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะคิดแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ คำตอบก็จะเท่ากันเนาะเพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์นะครับในการแก้ปัญหาโจทย์หนึ่งข้อนักเรียนสามารถใช้กระบวนการได้หลากหลายวิธีตามที่เราถนัดและเราเข้าใจมันนะครับและเราเข้าใจมัน โอเคนะเพราะฉะนั้นครับข้อนี้นักเรียนก็สามารถตอบได้เลยครับว่ารัศมียาวประมาณเท่าไหร่ รัศมีของวงกลมนี้ประมาณ ต้องมีคำว่าประมาณด้วยนะครับเพราะว่าสัญลักษณ์ เราเป็นประมาณเนาะไม่ใช่เท่ากับ และจริงๆแล้วข้อคำถามเขาถามชัดเจนว่าประมาณเท่าไหร่ นะครับประมาณกี่เซนติเมตรบอกหน่วยมาด้วยเพราะนั้นเวลาเด็กๆตอบก็ต้องตอบว่ารัศมีของวงกลมนี้ประมาณ เจ็ดสิบเซนติเมตร นั่นเองนะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นในการแก้ปัญหานะครับอันนี้คือเราใช้ความรู้เกี่ยวกับจำนวนจริง มาใช้นะครับความรู้เกี่ยวกับจำนวนจริงมาใช้ในการแก้ปัญหาด้วยนะครับหรือจะใช้สมบัติเลขยกกำลังมาช่วยด้วยก็ได้ซึ่งจริงๆพวกนี้มันเกิดจากความเข้าใจเกี่ยวกับ เรื่องจำนวนเนี่ยแหละนะเรื่องจำนวนนะครับโอเคแล้วพบกันในตัวอย่างถัดไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ